สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเซียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มีข้อความดีๆสำหรับมอบให้กับเพื่อนๆที่เรียนจบแล้ว หรือกำลังรับปริญญานะ เย้ ดีใจด้วยนะคะ กับความสำเร็จเก่งสุดๆเลย กับชื่อตอน แคปชั่นรับปริญญา เรียนจบแล้ว เย้ วันที่เรียนจบคงจะเป็นวันที่ปลอดโปร่งโล่งสบายกันมากๆเลย เป็นเหมือนวันที่ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จ ความทุ่มเทให้กับการศึกษานะคะ เรียนจบแล้วนะ สำหรับเพื่อนๆนิสิตนักศึกษานักเรียนนะคะ ที่ร่ำเรียนมาอย่างยาวนานค่ะ ในวันที่รับปริญญาน่าจะเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่งเลยทีเดียว วันนี้เราจึงได้รวบรวมแคปชั่นเรียนจบโดนๆรวมถึงแคปชั่นอวยพรหรือยินดีกับวันเรียนจบวันรับปริญญามาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ จบไปแล้วชีวิตมหาลัย ต่อไปก็หา อืม สามี ยินดีด้วยนะคนดีสำหรับในวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ บอกยินดีส่งมันไปด้วยหัวใจ รับเอาไว้จุ๊บจุ๊บนะคนดี ยากกว่าเดาข้อสอบก็คือเดาคำตอบจากใจเธอ สี่ปีที่แล้วจำได้ว่าเธอยังเป็นเฟรชชี่ แต่เผลอแป๊บเดียว ตอนนี้เป็นบัณฑิตซะแล้ว ยินดีด้วยนะจากหัวใจ เกรดมีไว้ลุ้น ส่วนคุณมีไว้รัก เรื่องรักอ่ะ โคตรเซียน แต่เรื่องเรียนอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย เรื่องเรียนไม่เท่าไหร่ แต่เรื่องผู้ชายอ่ะ น่าจะเกียรตินิยม เก็บความรู้สึกไว้ในตัวอักษร ผ่านบทกลอนสั้นบทนี้อาจไม่มากกว่าใครที่เธอมี แต่ก็แสดงความยินดีด้วยจริงๆจากหัวใจ แล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่คนเก่งที่หนึ่งของฉันก็ทำได้ และเหนือสิ่งอื่นใด ภูมิใจกับบัณฑิตใหม่คนนี้จัง เรียนที่ไหนก็เท่หมด แต่เรียนจบแล้วรับปริญญา เท่สุดๆเลย สอบได้เป็นเรื่องตลก สอบตกเป็นเรื่องธรรมดา สอบไปสอบมาเรียนจบเฉยเลย เรียนจบมาได้ไม่เน้นอ่าน เน้นไหว้อาจารย์กับเดาข้อสอบ กว่าจะได้ปริญญามาสักใบลุ้นแทบขาดใจ เรียนจบแล้วโว้ย เป็นคนเงียบและเรียบร้อย เข้าเรียนไม่บ่อย แต่ก็จบนะ นึกไม่ออกจะบอกอะไรนะ คลับคล้ายคลับคา อ๋อ congratulation ไงจ๊ะคนดี จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมรับปริญญา เย้เรียนจบแล้วที่เรานำมาฝากกัน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่สำเร็จการศึกษาด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆสามารถติดตามคลิปดีๆ แคปชั่นโดนๆ ได้ก่อนใคร หรือเพื่อนๆอยากได้แคปชั่นคำคมเรื่องไหน สามารถทักมาหาเราที่ ไลน์ แอดคำฮิตสุดซ่าวัยโจ๋นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยค่ะ รับรองเราจัดให้ตามคำขอของเพื่อนๆแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคำคมเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ